Dorinku วันนี้ยังอยู่กันที่จังหวัดน่านนะครับ เราอยู่กันที่นา เขา เรา น่านนะครับ ร้านกาแฟวิวหลักล้าน destination ที่หลายๆ คนแวะมาแล้วต้องมาเช็คอินนะครับ วิวสวยมากจริงๆ มุมถ่ายรูปของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยครับ ตอนที่เรามาถึงนะครับก็เป็นช่วงที่แดดค่อนข้างแรงนะครับ นั่งข้างนอกอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าทางร้านเนี่ยก็ยังมีมุม indoor ให้นั่งอยู่หลายมุมมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวมุมฮิตนะครับ เป็นระเบียงชั้น2นะครับที่ทุกคนเนี่ยมาแล้วก็ต้องไปนั่งเช็คอินถ่ายภาพกัน ด้านนี้ก็จะเป็นสวนเล็กๆนะครับ มุมถ่ายรูปคือสวยมาก มองออกไปเห็นเมืองน่านไกลๆครับ สบายตาจริง อย่าเดินถ่ายรูปกันจนเพลินนะครับ แวะไปดูกันก่อนว่าที่เนี่ยเขามีอะไรให้เราดื่มบ้างครับ ไปสั่งเครื่องดื่มกัน เมนูมีให้เลือกเยอะมากๆเลยครับ เม็ดกาแฟที่ใช้เนี่ยก็เป็นเมล็ดที่ปลูกในน่านด้วยนะ ราคาเครื่องดื่มก็ไม่แพงมากครับ แต่ไหนๆวันนี้มาที่นา เขา เรา น่านนะครับ ก็เลยขอเลือกเป็นเมนูตัวใหม่ของเขาก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นตัวนี้ PHAM FRUITY ครับ เขาบอกว่าดื่มได้เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะ แต่ใครอยากดื่มเป็นกาแฟอื่นที่นี่ก็มีเมล็ดให้เลือกเพียบครับ ไม่ต้องห่วงเลย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่พี่ๆบาริสต้าเขาเตรียมเครื่องดื่มอร่อยๆให้เรานะครับ รอไม่นานนะครับ ตัวเครื่องดื่มก็มาเสิร์ฟแล้ว อันนี้นะครับ PHAM FRUITY นะครับ เป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ แล้วก็มีโซดา แล้วก็ตัวเบอร์รี่หลายชนิดเลย ตัวนี้ราคา 75 บาทนะครับ คิดว่าน่าจะสดชื่นทีเดียวป่ะ เราไปชิมกัน
เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวกาแฟไม่ขมนะครับ แล้วก็หอมผลไม้ที่ใส่ไปนะครับ มีเบอร์รี่หลายอย่างเลยนะครับ ตัวโซดาเนี่ยก็ไม่ได้ซ่าขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นกินเนี่ยก็สดชื่นดีครับ เหมาะกับช่วงอากาศร้อนๆนะครับ
สำหรับนา เขา เรา น่านก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟที่ชิลดีนะครับ ใครที่มาน่านอย่าลืมแวะมาเช็คอินกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Pai Young Channel นะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย